นี่ครับลูกค้านะครับเช็คข้างล่างนะครับผม อันนี้คือ ปีกนกนะครับปีกนกมีสองฝั่งด้านหน้านะครับเห็นไหมบูมันขาดนะครับ นี่ลูกหมากกันโคลงเนี่ยหลวมคนนี้มันหลวมครับ ยางประกับเป็นชุดของมันนะครับที่แจ้งไว้ในบิล เสนอราคานี่ก็คือปีกนกอีกฝั่งหนึ่งครับมันจะขาดนะมันขาด นะครับมันขาด เนี่ยลูกหมากกันโคลงเนี่ยครับมันจะหลวม นี่คือโช้คข้างหลังเป็นของเดิมติดรถนะครับ ครับข้างหน้าของกาเบียนนะครับ มีการเปลี่ยนไปแล้ว ส่วนนี้คือเรื่องของน้ำมันเครื่องรั่วนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยมีการแก้ไขแบบหยาบๆมาละเอาซีลไปปิดตรงนี้ไม่ใช่นะครับมันแก้ที่ปลายเหตุ นี่ใครก็ทำกัน เนี่ยครับเอาอะไรอุดตรงเนี้ยไม่ใช่นะครับ <laughs> ช่างไหนก็ทำกันเนี่ยแบบนี้เขามาทำกันครับ อันนี้ก็น้ำมัน รั่วซึมนะครับเห็นไหมเยิ้มเลย ใช้ซีลกาวอะไรก็ไม่รู้ครับเนี่ยผิดประเภทนะครับไม่ใช่ของมันโดยตรง นี่แก้ไขรั่วซึมไม่ได้นะครับเนี่ยแม้น้ำมันรั่วเยิ้มเลยครับ อันนี้น้ำมันฝั่งหน้าเครื่องเห็นไหมครับเห็นไหมครับ รั่วเยิ้มรั่วแฉะเลยนะครับ นี่ก็รั่วนะครับน้ำมัน ก็ค่อยแก้ไปทีละจุดครับเอาเรื่องของช่วงล่างกับตัวรอบสั่นดับก่อนแล้วกันนะครับ แต่ถ้าเกิดมีงบประมาณที่ทำได้ก็ทำให้ได้ครับจัดให้ได้ครับไม่เป็นไรตรงนี้ อันนี้นะครับผมเช็คเรื่องน้ำรั่วน้ำหายนะครับเห็นไหมครับเนี่ย มีน้ำหยดนะครับเห็นไหม เห็นไหมครับน้ำหยดนะครับตรงนี้นะครับ มันมีสองอย่างนะครับผม นะครับเห็นรอยรั่วไหม เนี่ยคราบน้ำรั่วมานานแล้วตรงนี้ นะครับ เนี่ยมีสองอย่างนะครับ รั่วมาจากท่อตรงนี้ เดี๋ยวอาจต้องแกะมันซีลใหม่ซีลกันน้ำใหม่ท่อน้ำที่ไหลวนเข้าเครื่องนะครับกับสองคือ รั่วจากตัวตะเข็บหม้อน้ำอันนี้ผมไม่แน่ใจนะเดี๋ยวขอแก้จุดนี้ก่อน นะครับมันรั่วบริเวณเนี้ยอะไรรั่วท่อนี้ก็ได้หรือรั่วตะเข็บหม้อน้ำ ถ้ารั่วตะเข็บหม้อน้ำก็คือเรื่องใหญ่แต่ผมจะแก้จุดนี้ก่อน จุดนี้ผมแก้ให้ฟรีนะไม่เป็นไรครับผมไม่คิดตังค์ถ้าเกิดจากจุดตรงนี้นะครับท่อตรงนี้ อาจต้องซีลกาวใหม่อะไรใหม่ ถ้าแก้แล้วหายผมไม่คิดเงินถ้าแก้แล้วไม่หายไปที่หม้อน้ำก็ค่อยว่ากันต่อไปนะครับผม นะ นี่แถมให้นะครับไม่คิดตังค์ตรงท่อน้ำตรงนี้ เห็นไหมครับเป็นน้ำรั่วไหมครับ อันนี้นะครับนี่เบ้าโช้คครับเบ้าโช้ค ของแท้ Honda นะครับ นี่คือเบ้าโช้ค นี่อะไรลูกหมากเก่านะครับ นี่อะไรใหม่ แยกแรงกระแทกโช้คลูกหมากหน้าหลังนะครับ อันนี้บูชปีกนก นะครับอันนี้เปลี่ยนอัดให้ใหม่แล้ว นะอันนี้รอยแตกของเก่าอันนี้ของใหม่ ต้องถอดแกะอันนี้ออกไปครับแล้วก็เอานี้ใส่เข้าไปของใหม่
โอ้โหไอ้สัส น้ำมีเยอะไม่แจกไม่แจกเลยนะ น้ำมันอยู่ไหนด้วย
นี่นะครับลูกค้าไอชุดคาลิเปอร์เบรกน้ำมันรูดนะ เดี๋ยวเกลียวมันรูดมาจากเนี้ยมันถอนออกมา เนี่ยรูเกลียวที่มันถอนนะครับ
โมสวิตเปลี่ยนไหมเนี่ย
ต้องใส่ด้วย นี่ครับหม้อน้ำเก่าอันนี้คือหม้อน้ำใหม่ นี่ล้างปีกผีเสื้อครับ ล้างมอเตอร์เดินเบา นี่ครับ หรือหม้อน้ำมันต้องลึกขนาดนี้นะครับ นี่คือคราบรั่วเก่านะครับที่รั่วมานานแล้วสีน้ำตาลครับกับสีสนิมนะครับ เพราะว่ารถไม่ใส่น้ำยาหม้อน้ำเลย สนิมมันเลยมาเลยครับ สวยนี่หม้อต้มแก๊สนะครับ เดินท่อน้ำมาผิดนะครับ นี่ครับ อันนี้ไม่ถูกต้องนะครับเดี๋ยวผมจะทำเป็นท่อ แบบมาตรฐานให้ดีกว่าเยอะ นี่เดินมาผิดนะครับแล้วท่อไม่ดีด้วยท่อแตกนะครับท่อมันแตกรายงานแล้ว เห็นไหมครับท่อมีรอยแตกกันไหมครับตรงนี้ รอยแตกเนี่ย จริงมันเดินมาผิดจะต้องไปเดินเข้าเส้นนี้ มันคือเส้นเมนเลยเส้นเมนของความร้อน นี่คือติดแก๊สผิดวิธีนะครับไม่ถูกต้อง นี่ครับท่อหัวตรงนี้นะท่อนี้แตกหมดแล้ว เนี่ยท่อแข็งด้วย พอดีรื้อล้างปีกผีเสื้อเดี๋ยวจะจัดการให้เลยนะครับ เดินท่อน้ำแก๊สมาผิดนะครับไม่ถูกต้อง นี่นะครับหม้อน้ำใหม่ครับเปลี่ยนแล้วนะครับ เข็มขัดรัดต้องเปลี่ยนใหม่ด้วยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันหลุด อันนี้เข็มขัดรัดใหม่นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมแถมให้ ตัวประมาณเกือบ40 บาท อันนี้คือน้ำยาหม้อน้ำยังไม่ใส่นะครับจะลองวนน้ำดูก่อนเดี๋ยวถ่ายทิ้งใหม่รอบนึงก็ค่อยใส่น้ำยาหม้อน้ำไปเห็นไหมครับมันเป็นสนิม ข้างในครับเพราะรถไม่เคยใส่น้ำยาหม้อน้ำมาเลย นี่หม้อน้ำใหม่นะครับ นี่ครับอันนี้คือท่อน้ำแก๊สนะผมจะทำให้ใหม่ ให้มาตรฐานเลย แบบนี้เขาไม่ทำกัน เนี่ยท่อแข็งโป๊กเลยครับ แข็งมากเลยเนี่ยจะแตกกันเนี่ยท่อเนี่ย ถ้าไม่รื้อทำตรงนี้กับผมนะก็จะแตกกลางทางท่อน้ำ เห็นไหมครับท่อเนี่ยมันมาสองไซส์ได้ไง อันนี้มาจากหม้อต้มไซส์ใหญ่แล้วมาเส้นเล็กจริงต้องเอาเส้นนี้ไปเข้านี่ครับท่อน้ำตรงนี้ตามมาตรฐาน ช่างแก๊สที่ดีก็ทำกัน ครับเป็นท่อน้ำอีกเส้นหนึ่งอยู่ข้างในนี่เห็นไหมครับ ขนาดเท่าตัวนี้ นี่นะครับถ่ายน้ำหม้อน้ำทิ้งอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวเติมน้ำยาหม้อน้ำเข้าไปใหม่ครับหม้อน้ำของ Honda เลยนะ เป็นน้ำยาหม้อน้ำตัวนี้ ของดีครับของ Honda เลยนะครับตัวนี้นะครับ โหวันนี้ผมจะเก็บเรื่องรั่วนะ น่าจะจบภายในวันนี้ครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับว่ารั่วอะไรบ้าง เห็นไหมครับ มันมีรั่วนอกรั่วข้างในเกียร์ตรงนี้ ไหลลงมาอันนี้มันแห้งนะแสดงว่าไม่ได้รั่วภายในเกียร์ ไม่ได้รั่ว ซีลหลังเครื่องแต่ว่ารั่วตรงนี้ออกมาขอบอ่าง เห็นไหมครับเนี่ยมีรอยประเก็นมาทาไว้เนี่ย ไม่รู้ช่างที่ไหนทำแบบนี้แย่มาก <laughs> เขาไม่ทำกันอย่างเงี้ยเอา อุดที่ ปลายเหตุไม่ได้แก้ต้นเหตุนะครับอย่างนี้ มันรั่วมาจากด้านหน้าด้านบนนะครับเนี่ย มองยากนิดนึง น่าจะเป็นตัวชุดซ่อมปั๊ม power รั่วครับ แล้วก็ซีลเทคข้างบนรั่ว นี่ครับ เนี่ยเขาเอาซีลเซอร์อะไรมาทากันได้หมดเลยงงมากเลย แปลก มันไม่ใช่ครับตรงนี้มันไม่ต้องทามันไม่เกี่ยวกันกันไม่อยู่หรอกครับ มันแค่ซีลกัน น้ำตู้ปลาไม่ใช่อย่างนั้น เนี่ยเขาซีลเลยหมดเลยซีลเยอะเทอะหมดเลย เนี่ยฮะ เอาซีลซิลิโคนมาป้ายทำไมไม่เข้าใจ <laughs> งงกับช่างคนนี้มากเลย อันนี้คือน้ำยาหม้อน้ำนะครับ น้ำเก่าครับผมมาถ่ายออกล้างใหม่รอบนะ เพื่อให้มันสะอาดกว่านี้ ก่อนเติมน้ำยาหม้อน้ำใหม่เข้าไปมันจะได้สะอาดกว่า เห็นไหมครับเนี่ยน้ำมันเครื่องรั่วน้ำมันซีลน้ำมันรั่วตรงนี้ครับไหลออกมา สาดไปหมดเลย อันนี้ยาหุ้มเพลา อันใหม่นะครับ นี่นะครับพี่จุดรั่วสำคัญนะครับคือตรงนี้ มันอยู่ในหลืบเห็นไหมครับรั่วแฉะเลยจากข้างบนลงไปข้างล่าง นะรั่วตัวนี้ครับ นะนี่ แฉะเลยฉ่ำเลยแม่ตรงนี้ มีปั๊ม power รั่วด้วย นะครับเนี่ยรั่วตรงนี้อันนี้ตัวกินน้ำมันเครื่องเลยตัวนี้เขาเรียกซีล VTC ตัวหน้า มี VTEC อยู่ข้างหลังนี่ตัวหน้าจะเป็นอย่างนี้ ส่วนใหญ่ถ้าเกิดไม่ใช่ช่าง Honda จะไม่รู้หรอกครับมันรั่วอยู่หลืบซอกเลยครับรื้อยากด้วยตัวนี้ อันนี้ไดชาร์จอันนี้หน้าเครื่องนะครับ นี่ครับเนี่ยปั๊ม power ครับมันอยู่ใต้ปั๊ม power ปั๊มนี้ก็รั่วนะครับปั๊ม power ปั๊มพวงมาลัยให้เบาครับผมหมุนซ้ายขวาจะเบาตัวนี้ตัวทำแรงดัน ให้มันเบา เนี่ยรั่วแฉะเลยใช่ไหม รั่วเป็นก้อนเลยครับเดี๋ยวผมต้องล้างก่อนนะล้างให้สะอาดเลยก็เปลี่ยนชุดซ่อมมัน เนี่ยอันนี้เห็นไหม อันนี้ที่มันรั่วๆซึมลงมาโดนอันนี้เดี๋ยวล้างให้หมดเลย เนี่ยเขาลองแหวนมาแล้วแกนเครื่องมันทรุดเขาลองแหวนไม้เสริมให้สูงขึ้น ก็ใช้ได้เหมือนกันไม่เป็นไรใช้ไปก่อนตรงนี้อันนี้คือน้ำมัน กระปุกน้ำมัน power นี่มันเลอะหมดเลยครับน้ำมันมันรั่ว ผมจะล้างหมดเลยล้างให้หมดเลยแล้วก็เดี๋ยวจะประกอบกลับเข้าไป ก็เอาไปใช้งานดูก่อน ที่รั่วที่หลักๆจุดใหญ่ก็มีแค่นี้นะครับ นี่นะครับตัวที่รั่วหนักเลยนะครับตัวนี้รื้อยากมากอยู่ซอกหลืบเลย นี่เป็นตะแกรง กันน้ำมันเครื่องตัวหน้านะครับผม เนี่ยตัวเล็กนิดเดียวครับราคาอะไรเนี่ย ไม่แพงแต่ค่ารื้อแพง นี่ครับ อะไรใหม่ของ Honda แท้นะครับ เนี่ยตัวนี้ต้องเปลี่ยนทุกคันเลยเครื่องตัวนี้ ช่างทั่วไปเขาไม่รู้หรอกครับ แต่ว่า จะรู้กันเฉพาะทางช่าง Honda มันรั่วแล้วหยดไปข้างล่างครับกระจายหมดเลยทั่วหมดเลยมันมีรั่วบนรั่วล่างนะซีลอ่ะ ตัวนี้แก้ข้างบนก่อนข้างล่างดูแล้วมันน่าจะไม่มีอะไรแห้งอยู่นะครับ ผมเปลี่ยนให้ตัวนี้นะครับ ก็มีซีลตัวนี้ตัวหนึ่งตัว โซนอย หน้าเครื่องนะครับผมตัวนี้เรือเปลี่ยนแล้ว นี่ล้างครับล้างสะอาดเลยนะครับล้างเรียบร้อยนะครับ ต้องล้าง นี่นะครับพี่ชุดซ่อม ตัวปั่น power พวงมาลัย power ของพี่รั่วนะครับเห็นไหม อันนี้ผมล้างให้พี่แล้วนะครับ ล้างเนี่ยเปลี่ยนพวกซีลพวกนี้มันรั่ว ต้องช่างเฉพาะทางนะครับถึงทำได้ นี่พวกซีล เนี่ยมันรั่วครับก็เรียกกัน overhaul ปั๊ม power นะ อันนี้คือซีลมันครับซีลต้องเปลี่ยนนะมีเป็น10ตัวเลยครับ นะ ซีล Honda แท้นะครับตัวนี้ ซีลเพียบเลยครับ นี่คือชุดท่อแยก ทางน้ำนะครับที่ถูกต้อง นี่ใช้อย่างทองเหลืองครับเป็นอย่างดีเลยนะ เป็นทองเหลือง นี่นะครับบูทตัวในครับมันขาดเนี่ยเปลี่ยนไปแล้วครับอัดไปแล้วเดี๋ยว เนี่ยมีสองฝั่งข้างในนี่ฝั่งหนึ่งเปลี่ยนสองตัวเลยนะครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับบูทที่มันแตก เนี่ยมันหลวมไอ้ฝั่งนี้ระเบิดเลยครับพังเละเลยครับเนี่ย